สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ นี่เลย Deckprofile วันนี้ Lost World นะครับ ซึ่งใช้แค่อันเนี้ยสองกล่องนะครับ อ่าผมจะพยายามจัดใช้แค่สองกล่องแล้วกันเนาะผมจะไม่เอาไอ้กาสุ่มหลังกล่องมาใช้นะ เพื่อที่มันจะได้จัดง่ายๆ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตามปกคลิปนะครับ แบบฝืนนะครับ เราให้มีตัว buddy ที่อยู่ในกล่องที่มันออกตอนนี้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ย รอที่มันจะ reprint ลงมาในชุด บี ที นะครับ ซึ่งไทย reprint หรือเปล่าแต่ผมว่าคง re แหละเออเพราะว่าในภาษาญี่ปุ่นมันมี re ใน บี ที ศูนย์สอง นะครับ ไทยก็น่าจะมีเหมือนกัน อืมได้เลยครับ จัดแค่สองจัดแบบสอง deck แล้วกันเนาะเพราะว่าจะได้แบบเผื่อๆทุกคนว่าคนมีสองกล่องเนี่ยได้จัดได้ แล้วก็คนมีสี่กล่องเนี่ยจะได้เอาแบบจัดได้เหมือนกัน ก็ดูดูเป็นแนวได้แล้วกันนะประมาณนี้ก็ครอบคลุมทุกคนนะครับ คิดว่าหลายๆคนน่าจะซื้อกันอย่างน้อยสักสองกล่องแหละประมาณนี้เป็นอย่างต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไปดูครับว่าใส่อะไรกันบ้าง ขอเริ่มจาก Dragon World ก่อนเลยแล้วกันนะ ที่เป็นของสายมังกรมิติ ซึ่งจะพูดว่าเป็น Dragon World จริงๆ มันก็เออรู้สึกติดปากอยู่นิดนึงนะครับ อ่าไม่เป็นไร มันคือ Dragon World แหละเนาะแต่เป็น Dragon World ที่ทำมาเพื่อ support เอ่อ Lost World โดยเฉพาะนะครับ อ่ะ flag เริ่มต้นของเราครับ แน่นอนว่าจะต้องเป็น Dragon World อยู่แล้ว ก่อนที่จะไปทำการเปลี่ยนเป็น Lost World นี่ อ่ะ buddy ก่อนแล้วกัน เอาเป็นมังกรมิติ Apostle นะครับ เลือกเป็น buddy แบบนี้เนาะอ่ะแล้วคนจะคิดว่าทำไมถึงไม่เอา buddy เป็นการ์ดของ Lost World นะครับ ผมคิดว่าเราเอา buddy monster เนี่ย เป็นมอนที่อยู่ใน deck หลักของเราดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยในช่วงต้นเกมนะครับ เรามีโอกาสได้ใช้แล้วได้ฟื้น life ต้นเกม มันอาจจะทำให้ช่วยหลาย ๆ อย่างในต้นเกมนะครับ เพราะว่าตอนต้นเกมเนี่ยบางทีมันจะต้องมีการจ่าย life จ่ายนู่นเพื่อสวมใส่ item หรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อต้นเกมมาเอาแบบเราเอา life เพิ่มไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตอนหลังพอเราเปลี่ยนเป็น Lost World ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็มีการเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรครับ แล้วก็เพิ่มเยอะกว่านี้ เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยในต้นเกมเนี่ยถ้าเกิดเราใน turn แรกๆเรา call ได้แล้วก็แบบ monster ขอเป็น monster สำหรับ world หลักดีกว่านะครับผมและอย่างหนึ่งคือ deck นี้เราไม่มีไอตัว buddy ของไอไออะไร Destroyer สักอย่างหนึ่งด้วยนะครับผม อ่ะประมาณนี้ ต่อไปนะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องรู้ว่าต้องใส่อยู่แล้ว นี่เลยครับผม Lost World ใส่ไปสองใบ เพราะมันได้แค่สองใบเท่านั้นนะครับผม อยากจะใส่สี่ซะเหลือเกินเวทมนต์ใบต่อไปครับ d d s Toggle นะครับผมอับกันคนถามนะครับ พี่ครับ deck นี้จัดจาก deck อะไร นี่นะครับผมกล่องนี้สองกล่องเท่านั้นนะครับผม เอาแบบง่ายๆเลย คือมังกรจอมมารฟ้าคำรนนะครับ ใส่ไปสองใบดาโกแทรปนะครับ ใส่ไปสองใบ จริงๆเนี่ย list จะไม่ได้ต่างจากไอ้ตรงตัว ที ดี ที่เขาให้มานะครับผม ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมาย โล่มังกรฟ้านะครับผม ใส่ไปสามใบ แล้วก็โล่เขียวสองใบเนาะ อืมหรือใครจะหรือใครจะ เปลี่ยนเป็นโล่เขียวสามโล่ฟ้าสองก็ได้นะครับผมประมาณนี้ผมทำไมผมถึงลดจริงๆอ่ะโล่มันมีมาให้แปดใบใช่ไหมตอนแรกเลยทำไมผมถึงลดนะครับแล้วก็ไปใส่ใบอื่นแทนเพราะว่า ผมคิดว่า deck นี้เนี่ยมันมีการ์ดที่ใช้ป้องกันเยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นการ์ดใบนี้ที่ rest การ์ดคู่แข่งได้หนึ่งใบ อันนี้ก็ทำลายการ์ดที่เลือกแล้วก็ไม่เอ้ไม่สามารถให้อะไรวะเนี่ย เลือกการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งแล้วก็ใน turn นั้นที่เลือกไม่สามารถตีได้นะครับผมอันนี้ก็ทำลายมอนได้นะครับผมว่าการป้องกันอื่นมี อะไรที่มันเยอะแยะกว่าโล่นะครับผม แล้วก็นี่ชาร์จพันนะครับใส่ไปเลยสามใบนะครับเพิ่มเกียร์นะครับผม อ่า Loss of D นะครับใบนี้ใส่ไปเลยสี่ใบเพราะว่า มันดีมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นเกมที่เรายังเป็น deck Dragon World หรือว่าจะเป็นช่วงตอนที่เราเปลี่ยนเป็น Lost World แล้วเนี่ยอย่างน้อยใบนี้ถ้าเกิดมันมีอยู่นะครับมันก็ยังสามารถ ชุบมังกรมิติเนี่ยใน drop zone หรือว่าจะเป็นการเก็บ Lost World ที่บังเอิญโดนชาร์จตกไปใน gauge หรือว่าเอาไปลงใน drop zone อะไรก็ตามนะครับใส่ไปเลยสี่ใบเพราะว่า เราต้องทำยังไงก็ได้ให้ Lost World มันขึ้นนะครับ deck นี้เพราะว่ามันทำมาเพื่อเล่นกับ Lost World เนาะ เพราะหลายๆใบของ Dragon ตรงเนี้ย มันก็จะมีความสามารถดีมากๆขึ้นมากๆเมื่อใช้อยู่กับ Lost World นะครับอ่ะ ไปต่อไป item นะครับปืนจิตมิติดราเคียใส่ไปเลยสี่ใบนะครับ อ่า หมดและ item กับพวกเวทมนต์นะครับต่อไปเป็น monster ใน deck นี้บ้างดีกว่า monster ใน deck นี้นะครับ ก็แน่นอนว่าแทบไม่ต่างอะไรจาก deck หลักเลยนะผมเปลี่ยนแค่ใบสองใบเองเนาะ อ่ะนี่เลยคือใบที่เปลี่ยนนะครับผมเอาจริงก็คือมันจะใส่ใบนี้มาแค่ใบเดียวเลย มังกรมิติอาร์พิสทอสนะครับตอนแรกที่ดีค่อยมาสามผมใส่ไปสี่ใบเพราะใบนี้มันดีมากๆตรงที่ มันจ่ายหนึ่ง gauge เนี่ยมันเปิดสามใบบนสุดอ่ะมันเอานำ monster มังกรมิติแล้ว Lost World ไม่เกินหนึ่งใบจากนั้นขึ้นมือนะครับ ซึ่ง monster เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นโอกาสที่เปิดเจอเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน มันคงจะดวงส่วนจริงถ้าเกิดเปิดเจอเวทสามใบนะ อ่ะ มังกรมิติอิชอันมาเกียนะครับใส่ไปเลยสี่ใบ แล้วก็ buddy ของเรามังกรมิติอาร์พอสโทรนะครับใส่ไปเลยสี่ใบเช่นกัน ต่อไปก็เป็นมอนไซส์ศูนย์นะครับมังกรมิติแอชิโมนะครับใส่ไปสาม มังกรมิติโอเล็กซี่ใส่ไปสามเหมือนกันครับ แล้วก็ไซส์หนึ่งของเรามังกรมิติฟริสมาตาใส่ไปสี่ใบเลยแล้วก็สี่ใบเช่นกันกับมังกรมิติไบเดียนะครับสี่ใบ ประมาณนี้จะเห็นว่าถ้าเกิดลูกใครดูรีวิวเนี่ยก็จะรู้ว่า มันไม่ได้แตกต่างจากไอ้ก่อนหน้านี้นะครับที่เราให้มาแต่ว่าเราก็จะมีเปลี่ยน buddy อะไร ทำนองนั้นแล้วกันเนาะ ต่อไป Lost Deck ครับ นี่จะเป็นการทำ Deckprofile ที่เป็น Lost Deck ครั้งแรกของช่องเรา เริ่มมาที่ Monster กันเลยนะครับ ต้องบอกว่า Lost World เนี่ย เอ่อ ตอนแรกมาจะดูยิ่งใหญ่นะ แต่พอลองดูดีๆเนี่ยมันก็ ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนี่ว่า อ่า นี่คือความรู้สึกของผมนะครับ โซซุนซอเดนส์นะครับ เป็นตัว move เนาะ ใส่ไปเลย สาม ใบนะครับ เพราะว่าพลังเนี่ยเยอะมาก คีย์ก็เยอะ ทุกอย่างเยอะ เยอะไปหมดนะครับผม แล้วก็ ปลดปล่อยมังกรมาเวนตี้ไคเดสทรอยเออร์นะครับ เนื่องจากเรามีแค่สูงสุดแค่ร่างนี้เนี่ย เราก็ใส่ไปสามใบได้กันเนาะ เพราะว่าเราไม่มีครับ มันเป็นแบบฝืนๆนะครับผม ใส่ไปสามใบครับ หรือว่าใครอยากจะใส่สี่เพื่อเอาไปทำเป็นบัดดี้ก็ได้นะ เผื่อใครแบบว่าอยาก อยากเท่อยากเหมือนรันมะ แต่ว่าเป็นรันมะเวอร์ชันย่อมเยานะครับ ก็ใส่เนี่ยไปสี่ใบแล้วก็เป็นบัดดี้ใบนี้นะครับ เผื่อใครอยากทำอย่างนั้นเนาะ แต่ผมว่า สำหรับผมไอ้แบบนั้นมันดูมีอันนั้นมากกว่า ต่อไปนะครับ อาพาพิสวันนะครับ ใส่ไปสองใบ จริงๆให้แค่หนึ่งใบเนาะ แต่ผมว่า ผมมองว่าตัวนี้มันค่อนข้างเก่งเลยนะ ดูดิ ไอ้ตัวนี้มันไม่ มัน มันไม่ต้องจ่าย call cost ก็จริง แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย มัน call cost แต่มันก็จ่ายแค่หนึ่ง gauge แล้วก็มี soulguard อีกต่างหาก เออ มี call cost แล้วก็ของจาก drop เข้ามานำการ์ดจะ drop มามี soulguard แล้ว แล้วก็ดูเทคแดงมันมี penetrate แล้วมัน attack soulguard counter attack นะครับผม ผมมองว่าตัวนี้มันดูเก่งกว่าตัวนี้เยอะเลยนะ <laughs> จริงๆ แต่ใส่มาสองใบก็พอนะครับ เพราะว่า Lost World มัน พลังเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว นี่มันก็มีดีตรงมีพลังมากกับทำลายได้อยู่เท่านั้นเอง แต่ว่าผมชอบเป็นตัวเทคแดงๆนี่มากกว่า มันดูใช้ประโยชน์ได้หลากหลายกว่านะครับผม อ่ะ เดียวไกลซาไซส์นะครับ ใส่ไปสองใบนะ Sun Hell Cran Draft นะครับ สองใบเช่นกัน Visual w e an อูไกนะครับ อันนี้ใส่ไปสองใบเลย จริงๆเขาให้มาสี่ใบนะเนี่ย แต่ว่าผมขอลดจำนวนเพื่อไปเพิ่มให้ตัวอื่นแล้วกัน ใส่มาแค่สองใบพอ และนี่คือ monster ใน deck นี้ครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผมบอกว่า ความน่ากลัวของ Lost World นะครับ เราเลยจำเป็นจะต้อง ใส่การ์ดชุบไอ้ตัวนั้นน่ะ ของ Dragon น่ะ เพิ่มให้มันให้มันเป็นสี่ใบนะครับ เพราะว่าเนี่ยใบนี้ให้มันเป็นสี่ใบเนี่ย หลังจากเราที่เราเปลี่ยนเป็น Lost Deck แล้วเนี่ย เราต้องพึงรู้เอาไว้ว่านะครับ มอนเราปีแค่นี้เอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ หก เก้า สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบห้า ใบนะครับผม ครึ่ง deck เอง ครึ่งครึ่ง เพราะว่า Lost World เนี่ยมันใส่ได้แค่ สามสิบ ใบ ไม่ขาดไม่เกินนะครับ โอ้โห ใส่ไปสองใบนะครับ นี่คงจะเป็นเวทมนต์ของ Lost World ใบเดียวที่ผมมองว่า มันมีโอกาสที่จะใส่สีแล้วคุ้มนะครับผม ผมมองว่าใบอื่นเนี่ยใส่สีบางทีมันไม่ค่อยคุ้มเลยอ่ะจริงๆนะ เพราะมันดูกินที่ว่ามันแบบ หลายๆอย่างมันเหมือนจัดมาแค่สอง สอง สองอ่ะแล้วมันดูแบบสมดุลไปหมดนะพอแบบออกนิดมาออกหน่อยนะครับมันก็แบบว่าดูแบบ สมดุลมันหายไปหมดอ่ะ แล้วก็อ่ะ Dimension Life Stream นะครับใส่ไปสองใบหรือว่าใครจะเหลือใส่แค่หนึ่งใบก็ได้นะเพราะบางทีเนี่ย การที่เราเพิ่ม life สิบหน่วยหรือว่าทำให้อีกฝ่ายกลาย life เป็นสิบหน่วยบางทีก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะเพราะ Lost World คีมันหนักอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงขนาดนั้นนะครับ Dimension Shadow Gate นะครับใส่ไปสองใบหรือว่าใครอยากใส่อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งแล้วก็มาเพิ่มอันนี้เป็นสี่ใบก็ได้แต่วันนี้ผมจัดให้แบบว่าคนที่เขามีแค่สอง สอง เอ เอส เอส ศูนย์ หนึ่ง นะครับอืมแต่ผมผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่มีสองอันนะครับเพราะผมมองว่า เราไปหาซื้อเพิ่มหรือว่าเราจะสุ่ม หลังกล่องให้มันได้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้เหมือนกัน นี่ไงเห็นไหม อ่าประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็มีไอเทมนะครับสองใบประมาณนี้เลย เออพอเราเล่น deck ห้าสิบใบเนี่ยมาเยอะๆมาเอ้ยลืมลืมลืมไม้ตายนะครับสองใบเนี่ยแทบไม่ได้แตกแตกแตกต่างอะไรกับ ที ดี ที่เขาให้มาเลยนะครับผม ผมบางทีผมจะพูดแบบผิดไปบ้างนะเป็น ที ดี เอส เอส อะไรเนี่ยเอาไว้ว่าความไหนใน ที ดี ของผมก็คือไอตัวไอตัวนี้แล้วกันนะ ที ดี ที่ผมหมายถึงเอออันนี้นะ เออมันติดปากคำว่า ที ดี ไปแต่จริงๆมันเป็น เอส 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 ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม อ่ะประมาณนี้ ถ้าเกิดได้ดูจริงๆเนี่ย Lost World อ่ะมันดูน้อยมากๆเลยนะกายเด็กเนี่ยสามสิบใบเราเคยชินกับความรู้สึกของห้าสิบใบมาตลอดอะ แล้วพอมาอยู่สามสิบใบผมว่ามันดูน้อยมากเลยนะเพราะมันเปลี่ยน พอมันเปลี่ยนไปเนี่ยเปลี่ยนเด็กเราเหลือแค่นี้เองนะครับผม แต่ก็อย่างว่าแหละความสามารถมันรุนแรงเนาะ เยอะกว่านี้ก็คงจะไม่ดีเป็นแน่แท้นะครับผม ประมาณนี้สำหรับ deck Dimension Dragon สำหรับสองกล่องนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็รอ บี ที มันออกมานะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยาก ใครมีสี่กล่องหรือว่ามีของไอ้บางอย่างในสี่ใบอย่างที่ผมพวกแจมมิ่งพวกอะไรเงี้ยที่มันน่าสนใจก็ลอง บอกเอาไปปรับเปลี่ยนได้หรือว่าถ้าเกิดว่าใครแบบว่าผมมี list นี้มันสำหรับว่าคนมีซื้อมามากกว่าสองกล่องอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างช่วยเพื่อนๆได้เลยนะครับแบบว่า ผมว่าผมปรับเป็นอันนี้ดีกว่าสามารถทำได้เลยเพราะว่า Deckprofile เนี่ยมันไม่มีถูกไม่มีผิดไม่มีลิขสิทธิ์ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับผม เอาตามที่ชอบเอาที่ตัวเองถนัดนะครับประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยครับแล้วเจอกันบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย